สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีต่อสายไฟสวยๆนะครับ เท่ๆนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็สายไฟ แทงเข้า แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะแทง ใส่รวมกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็เอาสายไฟอีกเส้นนะครับ มา พันกันนะครับ พันแบบนี้ไม่หลุดนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็พันเสร็จไปข้างนึงแล้วนะครับ นี่นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ มันก็จะพันแบบนี้นะครับ ก็แน่นนะครับ ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเราจะพันอีกข้างนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ เราพัน จนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ก็เป็นการต่อสายไฟสวยๆนะครับ ดึงไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ครีมตัดออกนะครับ ที่เหลือนะครับ ก็เป็นการต่อสายไฟที่แน่นหนานะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ นี่นะครับอ่าเราต่อนะครับ ไม่หลุด นะครับ แน่นหนามากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
กดขายด้วยดิ